ภาพนี้นะครับเป็นภาพที่ผมเขียนไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับในช่วงนั้นมี การทำอุตสาหกรรมแล้วก็ทำลายน้ำเสียที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็ลำน้ำชีทั้งทั้งสายเน่าหมดและปลาตายหมด มีปัญหามากแล้วก็เลย ได้แรงบันดาลใจจาก เรื่องราวอันนั้นนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมทำลาย ธรรมชาติแวดล้อมโดยเฉพาะแม่น้ำ ลำน้ำชีลำน้ำมูลนะครับ ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันนี้ในขณะที่ผมเขียนภาพนี้ มีการสร้างโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นหลายหลายโรง และโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านั้นก็เริ่มทำลายสภาพแวดล้อม ครับ ภาพท่อน้ำ อาจจะดูแล้ว เกินจริงไปบ้างแต่เพื่อเอ่อ ให้ดูและเกิดความเข้าใจจริงๆได้เห็นภาพของการทำลายธรรมชาติอย่างชัดเจนนะครับ เป็นมีภาพชาวนาซึ่งสิ้นหวังกับการที่จะทำนาทำไร่ต่อไป เพราะว่าสภาพ แวดล้อมน้ำก็เสีย ดินก็ เสียไปหมดทุกอย่างเสียไปหมดนะครับ ป่าไม้ต้นไม้อะไรก็ถูกตัด ศาลพระภูมิ ต้นไม้ที่มีผ้าคาดเอาไว้อันนี้อาจจะเหลือแต่ก็แห้งแล้ง ใบร่วงหมด รอเวลาตายเหมือนกัน ทุกอย่างจะ ถูกทำลายไปหมดจากระบบอุตสาหกรรมสมัยใหม่ที่เราเรียกว่าระบบนิกที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยนะโดยเฉพาะอย่างภาคอีสานนี่จะเห็นชัดเจนมาก ภาคอื่นนี่ก็คิดว่าอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ย แม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็เริ่มเน่าแล้ว คือสรุปแล้วประเทศไทยเราเนี่ย ทั้งประเทศ กำลังเริ่มเน่า กำลังสูญเสียไปสูญเสียสภาพธรรมชาติสภาพของ การทำกสิกรรม เพราะว่า เรากำลังรับเอาอุตสาหกรรมเข้ามาในประเทศอุตสาหกรรม ที่เข้ามานั้น ดูแล้วมันจะเป็นอุตสาหกรรมที่ ค่อนข้างจะล้าสมัยนะครับคือไปรับเอาเครื่องจักรเครื่องยนต์ที่ล้าสมัยไม่ใช่ อุตสาหกรรมที่ ไฮเทคหรือเทคโนโลยีชั้นสูงที่ไม่ทำลายธรรมชาติ ถ้า คิดว่าถ้าเราจะ ทำอุตสาหกรรม ในขณะที่ประเทศเราก็จะเป็นประเทศกสิกรรมด้วยนั้นควรจะเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่านี้เข้ามา
ค่ะงานศิลปะที่มาดูในวันนี้นะคะต่างจากการที่เคยไปดูทั่วๆไปคือว่าจะเป็นงานที่ใช้อารมณ์ข้างใน ถ่ายถ่ายทอดออกมาเป็นภาพ เป็นการเป็นกวีหรือว่า เทคนิคแต่ละคนจะใช้เทคนิคต่างๆในการเอาอารมณ์ออกมาเป็นภาพหรือว่า เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้หมายถึงการวาดนะคะอาจจะหมายถึงเทคนิคต่างๆด้วยก็ต่างจากงานที่เคยไปดูทั่วไปคือว่า งานทั่วๆไปก็จะเป็นคอนเซปต์ของแต่ละคนแต่ละศิลปินใช่ไหมคะแต่อันนี้จะมีความรู้สึกหรือว่า คอนเซปต์ของงานเนี่ยออกมาคล้ายๆกัน
เอ่อที่ไปดูงานศิลปะที่ทั่วๆไปกับงานนี้ใช่ไหมฮะก็ เอ่อที่ทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นงานที่มีลักษณะเป็นส่วนตัวแต่สำหรับงานนี้ผมมีความรู้สึกว่า อ่าทางผู้จัดเนี่ยได้ ได้พยายาม ใส่เรื่องราวของ ที่พยายามเลือกคนที่มาแสดงงานเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องของ การเมืองเรื่องของปัญหาต่างๆปัญหาสังคมอะไรมากมาย ผมในฐานะที่เป็น คนทำงานศิลปะคนหนึ่งที่เป็นรุ่นใหม่นะฮะคือ ก็ได้ก็เพิ่งจะได้รับรู้งานศิลปะประเภทที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเมือง ผม ก็รู้สึกว่า เหมือนกับว่า ไม่ได้เป็นแนวร่วมแต่รู้สึกรู้สึกถึงตรงนั้นเหมือนกัน สำหรับงานแนวของผมมันก็อาจจะไม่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 ไปทาง ไม่ไปทางเกี่ยวกับการเมืองแต่ผม อยู่ในสังคมนี้ก็รู้สึกว่ามี มี ความความ แนวร่วมด้วย ก็คิดว่า เป็นเป็นงานที่หลากหลายและน่าสนใจฮะ
ระยะเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงหลังเหตุการณ์ หก ตุลาจนกระทั่งผ่านวิกฤตการณ์ทางการเมืองเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาเรื่อยๆเนี่ยนะครับแนวทางศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อสังคมได้มีส่วนผลักดันและช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาหลังเหตุการณ์ หก ตุลามาแล้วเนี่ยนะครับ สมาชิกของแนวร่วมศิลปินได้ช่วยกันก่อตั้งชมรมศิลปกรรมแห่งประเทศไทยและได้พัฒนาไปเป็นสมาคมศิลปกรรมไทยนะฮะ แล้วแต่ว่ามีปัญหาบางประการซึ่งจะต้องหยุดตัวเองลงไปนะฮะ ทำให้งานแนวทางศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อสังคมนั้นได้หยุดชะงักไปพอสมควรนะฮะในระยะหลังๆจะเห็นว่าแม้จะมีงานศิลปะทั้งหลายได้เกิดขึ้นมากมายแต่ว่างานศิลปะในแนวเพื่อสังคมนั้นได้สะดุดหยุดลงนิดหนึ่งนะฮะแต่ไม่เป็นปัญหาจุดตรงนี้พวกเราซึ่งเป็นสมาชิกดั้งเดิมได้อาศัยระยะเวลาในเหตุการณ์ ยี่สิบ ปีของแนวร่วมศิลปินนี้ พูดคุยพบปะแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะ คิดค้นหาวิธีการที่จะทำงานนะฮะร่วมกันและมองถึงว่าตัวศิลปินทั้งหลายน่าที่จะรวมตัวกันได้ เพื่อที่จะได้ผลักดันงานให้ก้าวไปข้างหน้าต่อไปโดยเฉพาะงานในแนวศิลปะเพื่อชีวิตนั้นควรจะมีการจัดนิทรรศการอย่างต่อเนื่องไม่ควรขาดตอน เราได้อาศัยเหตุการณ์ครบรอบ ยี่สิบ ปีของแนวร่วมศิลปิน เป็นตัวหลักในการที่คิดที่จะทำงานนะครับทำงานเพื่อสังคมนะฮะ ต่อไปนะฮะก็ เมื่อมีการพบปะพูดคุยและประชุมกันอย่างเป็นทางการหลายๆครั้งเข้านะฮะก็ได้เกิดความคิดที่จะทำกองทุนศิลปะเพื่อชีวิตเพื่อสังคมนะฮะโดยใช้ชื่อว่ากองทุนศิลปะร่วมสมัยเพื่อสังคม วงเล็บมนัสเสียนสิงห์หรือแดงสมาชิกแนวร่วมศิลปินที่เสียชีวิตเมื่อเหตุการณ์ หก ตุลานะครับกองทุนอันนี้จะเป็นกองทุนหลัก นะฮะกองทุนหลักในการที่จะ ทำงาน เกี่ยวกับการจัดงานเทศกาลของแนวทางเพื่อสังคมต่อไปในวันข้างหน้านะฮะตรงนี้คือแผนงานในระยะแรกนะนอกจากนี้กองทุนศิลปะร่วมสมัยเพื่อสังคมอันนี้ยังจะมีแยกออกไปในส่วนของการให้ทุนการศึกษากับนักศึกษาศิลปะที่ขาดแคลนนะฮะที่ขาดแคลนเป็นอันหนึ่งนะฮะเป็นอันหนึ่ง เรายังมีโครงการศิลปะสัญจรสู่ชนบททั่วประเทศนะฮะ เรายังมีโครงการที่จะจัดการประกวดศิลปกรรมเพื่อชีวิตนะฮะ หลายๆฟังก์ชันเหล่านี้รวมๆกันก็คือแผนงานในอนาคตของ ของงานที่สมาชิกแนวร่วมศิลปินอยากจะเปิดกว้างแล้วอยากจะให้ศิลปินแนวสร้างสรรค์ทั่วๆไปได้มีส่วนเข้าร่วมนะฮะเราไม่ปิดกั้นตัวเองแต่เพียงเท่านี้นะฮะผู้ใดสนใจศิลปินท่านไหนหรือว่านักวิจารณ์หรือว่าศิลปินแนวแขนงอื่นสนใจที่จะมาร่วมงานในจุดตรงนี้ คณะจัดงานโครงการ ยี่สิบ ปีแนวร่วมศิลปินแห่งประเทศไทยสร้างสานตำนานศิลป์พร้อมที่จะน้อมรับ ฟังความคิดเห็นนะฮะถ้าใครมีไอเดียดีๆนะครับขอเชิญนะครับขอเชิญแสดงความคิดเห็นเข้ามา